ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยประจำตำบลเขาฉกรรจ์ คณะกรรมการศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยประจำตำบลเขาฉกรรจ์มีดังนี้ นายมนูญ โพธิตนิมิตร ประธานกรรมการ นายสมชายคู่คิด รองประธานกรรมการ นายชาลีศิรารัตน์ กรรมการ นางสมัยลากุลเพีย กรรมการ นางอาริยาสันโดษ กรรมการ นางสาวบุญเพ็ง นามเกาะ กรรมการ นายทองใบ ทูคำมี กรรมการ นายไพฑูรย์สาโท กรรมการ นางสาวผานิชสร้างวัด กรรมการ และผู้ช่วยเลขานุการ นายมงคล หนูช้างเผือก กรรมการเลขานุการ ศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยประจำตำบลเขาฉกรรจ์มีกลุ่ม สมาชิก และสถานีดำเนินงานชัดเจน มีการสร้างความเข้าใจให้คนในชุมชนสมัครเป็นสมาชิกศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยตำบลเขาฉกรรจ์เพื่อทำให้ประชาชนในชุมชน เห็นความสำคัญของการเป็นสมาชิกศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยตำบลเขาฉกรรจ์การจัดกิจกรรมต่างๆ การเข้าร่วมกิจกรรมของศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยตำบลเขาฉกรรจ์เสริมสร้างความเข้าใจ และการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชน ช่วยพัฒนาชุมชน และเตรียมประชาชนสู่การเลือกตั้งอย่างมีคุณภาพ ศูนย์การเรียนรู้ตำบลเขาฉกรรจ์เป็นสถานที่ส่งเสริมประชาธิปไตยที่เข้มแข็ง ซึ่งช่วยให้ประชาชนร่วมกิจกรรมทางการเมือง และพัฒนาชุมชนอย่างมีประสิทธิภาพ และสร้างสรรค์ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลเขาฉกรรจ์เป็นแหล่งข้อมูลประชาธิปไตยที่สำคัญ เสริมสร้างความรู้ ความเข้าใจ และสนับสนุนการมีส่วนร่วมของประชาชน ในเรื่องการเลือกตั้งและการปกครองในชุมชน ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลเขาฉกรรจ์เป็นแหล่งเผยแพร่ความรู้ประชาธิปไตย สนับสนุนการมีส่วนร่วมของประชาชน สร้างความตระหนักรู้สิทธิและหน้าที่ในระบอบประชาธิปไตยในชุมชน กรรมการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยประจำตำบลเขาฉกรรจ์ ศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยตำบลเขาฉกรรจ์แบ่งหน้าที่ชัดเจน ประธานนำงาน เลขานุการประสานข้อมูล กรรมการมีส่วนร่วมสร้างสังคมประชาธิปไตยเข้มแข็งในชุมชน ศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยมีการประชุมคณะกรรมการทุก สาม เดือน เพื่อเตรียมความพร้อม การเลือกตั้ง ประเมินผล และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน ในกระบวนการประชาธิปไตยให้โปร่งใส คณะกรรมการศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตย มีบทบาทสำคัญในด้านการศึกษา การจัดกิจกรรม การติดตามผล และการสื่อสาร เพื่อพัฒนาและส่งเสริมประชาธิปไตยในชุมชนอย่างมีประสิทธิภาพ คณะกรรมการศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตย ต้องมีความรู้ตามหลักสูตรคณะกรรมการการเลือกตั้ง เพื่อเสริมสร้างความเข้าใจเรื่อง ประชาธิปไตย การเลือกตั้ง และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในท้องถิ่นอย่างยั่งยืน คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง ได้รับแต่งตั้งจากคณะกรรมการการเลือกตั้ง เพื่อดูแลการเลือกตั้งให้เป็นไปอย่างถูกต้อง และยุติธรรม ทั้งการเตรียมสถานที่ ประชาสัมพันธ์ รับลงคะแนน นับคะแนน และประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยต้องบันทึกและรายงานผล เพื่อสร้างความเชื่อมั่นในระบบประชาธิปไตยของประเทศ กรรมการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยประจำตำบลเขาฉกรรจ์มีกฎกติการ่วมกันประจำหน่วยเลือกตั้งต้องมีกฎ
คณะกรรมการ
กติกา และข้อตกลงเป็นลายลักษณ์อักษร เพื่อแบ่งหน้าที่กำกับการสื่อสาร กำหนดจริยธรรม รักษาความลับ และประเมินผลการทำงานอย่างโปร่งใส เป็นธรรม ส่งเสริมความเชื่อมั่นในระบบประชาธิปไตยของประชาชน ศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยตำบลเขาฉกรรจ์ชี้แจงบทบาทและสร้างความเข้าใจร่วมกัน ผ่านการประชุม การอบรม และกิจกรรมร่วม มีเอกสารคู่มือ ช่องทางสื่อสาร และข้อเสนอแนะ เพื่อพัฒนาการทำงานอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมความร่วมมือและประชาธิปไตยในชุมชนอย่างยั่งยืน ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย ประจำตำบลเขาฉกรรจ์มีกองทุน ศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยตำบลเขาฉกรรจ์มีกองทุน เพื่อสนับสนุนการบริหารงานและจัดกิจกรรมพัฒนาชุมชนอย่างมีประสิทธิภาพ ส่งเสริมการมีส่วนร่วม และประชาธิปไตยในท้องถิ่นอย่างยั่งยืน ศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยตำบลเขาฉกรรจ์แสวงหาทรัพยากรสนับสนุน จากภาครัฐ เอกชน ชุมชน และกองทุนต่างๆ เพื่อดำเนินกิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยอย่างยั่งยืน มีการสร้างเครือข่าย ระดมทุน จัดกิจกรรมหารายได้ และรายงานผล เพื่อความโปร่งใสและประสิทธิภาพ ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย ประจำตำบลเขาฉกรรจ์กิจกรรมต่างๆ ดังนี้ ศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยตำบลเขาฉกรรจ์จัดทำแผนงานและดำเนินกิจกรรมส่งเสริมวิถีประชาธิปไตย เช่น สัมมนา เวิร์กช็อป ประชุมชุมชน และสร้างเครือข่ายความร่วมมือ มีการผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ ให้คำปรึกษา และประเมินผลเพื่อพัฒนาการมีส่วนร่วมของประชาชนในชุมชน อย่างยั่งยืน ศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยตำบลเขาฉกรรจ์สอดแทรกองค์ความรู้สู่สมาชิกและชุมชน ผ่านการประชุม สัมมนา และกิจกรรมเครือข่าย โดยเชิญผู้เชี่ยวชาญ ใช้สื่อหลากหลาย บันทึกผลและสร้างเครือข่ายการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง เพื่อเสริมสร้างความเข้าใจ และการมีส่วนร่วมในประชาธิปไตย ศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยตำบลเขาฉกรรจ์บูรณาการกับภาคีเครือข่าย แก้ปัญหาชุมชนตามแนวทางประชาธิปไตย โดยสร้างความเข้าใจร่วม ตั้งคณะทำงาน วิเคราะห์ปัญหา พัฒนาโครงการ ติดตามประเมินผล และส่งเสริมวัฒนธรรมการมีส่วนร่วม เพื่อพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน และเข้มแข็งในระบอบประชาธิปไตย ศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยตำบลเขาฉกรรจ์จัดกิจกรรมรณรงค์หมู่บ้านไม่ขายเสียง โดยเผยแพร่ความรู้ สร้างสื่อประชาสัมพันธ์ เดินรณรงค์เพื่อสร้างจิตสำนึกเรื่องการเลือกตั้งที่โปร่งใส พร้อมติดตามผลและสร้างเครือข่ายอาสาสมัคร เพื่อส่งเสริมประชาธิปไตยอย่างยั่งยืน ศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยตำบลเขาฉกรรจ์ส่งเสริมหมู่บ้านพลเมืองดี วิถีประชาธิปไตย โดยจัดอบรม สัมมนา รณรงค์ และกิจกรรมสร้างสรรค์ เพื่อให้ประชาชนเข้าใจสิทธิหน้าที่ มีส่วนร่วมพัฒนาชุมชน และน้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ สร้างพลเมืองดี ขับเคลื่อนประชาธิปไตยอย่างยั่งยืน ศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยตำบลเขาฉกรรจ์สรุปบทเรียนหลังเสร็จสิ้นโครงการกิจกรรม เพื่อวางแผนขยายผลอย่างสม่ำเสมอ และรายงานผู้บังคับบัญชาในทุกการประชุม ส่งเสริมการพัฒนา และเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงานประชาธิปไตยในชุมชนอย่างต่อเนื่อง
ถอยหลังนะครับ พร้อมกันครับสาม สองหนึ่ง อ่าประธานดึงเลยครับดึงเปิดป้ายอ่า เออเอาปรบมือ อ่าเรียบร้อยครับเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ